Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah.
ใส่เลยเหรอ เนี่ย ใส่นี้เลยเหรอกับเนี้ย
ได้
เฮ้ยลอยน้ำจริงด้วยทุกทุกคน
แล้วอยู่ไหนกันครับเนี่ย
วันนี้เราอยู่นะคะแต่ว่า เจอดอกไม้
ที่ไหน
ที่มีเกสร
เหรอ
อยู่นี่แต่ว่ามัน มัน เออ
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
มันลอยได้ด้วย
อันนี้ต้นอะไรครับ
เออ อันนี้ต้นต้นที่มีกิ่งไม้ครับ
<laughs> โอ้ไม่รู้เรื่อง
แต่ว่า
แปลว่าอะไร
เจอเกสร
อันนี้หญ้าอันนี้ต้นอะไรเนี่ย ต้นส้มส้มโอหรือไง เออไม่เอาต้นนี้ดีกว่าไอ้แบบว่าส้มเช้งนะ โอ้ วันนี้คุงมาช่วยคุณย่าเหรอ ที่สวนใช่ไหม มีห้องน้ำ สามหมื่นกว่า อันนี้สวนสวนไผ่ ชิวๆ ทำไรครับ
เออ เอาดอกไม้
หน่อไม้ไปไหน
เอาไปว่าย น้ำครับ
ไปหาที่ไหนอะ
ว่ายน้ำครับ
มั่ว
เอาไปว่ายน้ำนะครับ น้ำก็ยังไม่เปิดสักทีนะครับ
แดดมัน แดดมันหายแล้ว
ใช่ ก็เลย
แล้วมีปลาเยอะไหมอันเนี้ยดูดิ
ทำ
ปลา มีปลาอะไรบ้าง
มีปลาพา
นะ
ปลากุ้ง
มีปลากุ้งด้วยแล้วปลาอะไรอีก มีหอยไหม
มี
หอยโข่งเหรอ
หอยโข่ง
แล้วมีงูไหม
ไม่ไม่อะ
ไม่มี
ไม่จะไม่เลี้ยงนะ
เหรอ
ใช่ ก็เลยขุดอันนี้นะใช้เนี้ยขุด <laughs> หมาเล่นเลยไง ใช้อันนี้ขุดดิ
หมามันสบายใจนะน้องหัวด้วย
ของ
ปลาเยอะมาก
ก็มีเนื้อเปล่าเยอะ แล้วเราก็จะช่วย
มีโซลาร์เซลล์ด้วย
ตัวเดียวก็ทำน้อยๆได้
เลี้ยงหลายตัวดิ เออ
กี่ตัว
สามตัว เอาตัวแม่เด็ดๆเลยนะ
เออไปซื้อน้ำเชื้ออย่างดีๆ ให้หมอเขามาใส่
สมจริงเลย
สมจริง